ดีค่ะทุกคน วันนี้แจนจะมารีวิวคูชั่นของJung Saem Mool ค่ะ นั่นก็คือตัวนี้เลยค่ะ Jung Saem Mool รุ่นนี้นะคะ มีทั้งหมด 2 สูตรค่ะทุกคน เป็นแบบ ผิวมันผิวผสมและผิวธรรมดาถึงผิวแห้งนะคะ สูตรที่แจนเลือกมาก็คือผิวมันถึงผิวผสมนะคะ อันนี้จะมี SPF 50บวก PA บวกบวกบวกด้วยนะคะ ราคาอยู่ที่ 1,400 บาทค่ะ ตัวนี้นะคะเขาก็จะช่วยคุมมันทำให้ผิวเรียบเนียน และที่สำคัญเลยนะคะ ระหว่างวันผิวหน้าไม่หมองไม่ drop ไม่เปลี่ยนสีเลยค่ะทุกคน ตัวนี้มีทั้งหมด 3 เฉดสีนะคะ สีที่แจนใช้ในวันนี้ก็คือเบอร์ 21 นะคะ สี Medium ค่ะ ตลับข้างในก็จะเป็นแบบนี้ ตลับของเขาก็จะมีความดำด้านนะคะ เรามาดูตัวข้างในกันค่ะ อันนี้จะเลอะนิดนึงนะคะ เพราะว่าผ่านการใช้จริงมาแล้วเรียบร้อยค่ะ ที่พิเศษนะคะสำหรับตัวนี้ที่แจนชอบก็คือเขาจะมีถาดตรงเนี้ยเลอะหน่อยนะคะทุกคนค่ะเราสามารถเอาคอนซีลเลอร์กับ cushion มาผสมกันได้ หรือเวลาที่เรา tap ไปอ่ะแล้วแบบเฮ้ยรองพื้นมันติดมาเยอะเกินไปอ่ะทำยังไงเรามา tap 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 ตรงนี้ก่อนนะคะ mix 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 ให้เข้าพับให้เรียบร้อยก่อนค่ะ แล้วค่อยเอามา tap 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 ที่หน้านะคะ เพื่อที่แบบจะได้กันไม่ให้มันแบบอยู่กองที่หน้าจนเยอะเกินไปนะคะ เหมือนเราเอามาพักเอาไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ ไม่เสียเวลาดีกว่าทุกคน แจนมาลองเนื้อเขาให้ดูดีกว่าว่าเป็นยังไง เดี๋ยวก่อนปัญหาของแจนก็คือวันนี้ก็คือ มีน้องสิวค่ะ ขึ้นมาถูกที่ถูกเวลามากทุกคน มา เหมือนเดิมนะคะ ปัญหาของแจนก็คือใต้ตานะคะ ใต้ตาดำวิธีที่แจนใช้ก็คือ tap tap ที่หน้าเหมือนเดิมไม่ถูนะคะทุกคน สิ่งที่แจนชอบอีกอย่างก็คือพับทุกคน นุ่มแบบ นุ่มมันฟินมากทุกคน เดี๋ยวแจนจะลองทาให้ดูครึ่งหน้าก่อนนะคะ ถ้าเยอะเกินไปเราสามารถ เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยวนตรงนี้ก่อนได้นะคะทุกคน แล้วค่อยเอามาแท็บที่หน้านะคะ มาค่ะ เรามาดูใกล้ๆกันนะคะ ความรู้สึกของ texture นะคะ จะรู้สึกว่า มัน matte แต่ว่าบางเบาทุกคน ปกปิดไหมอันนี้มันรอยค่อนข้างแดงนะคะ ทุกคน ถ้าใครมีรอยแบบจางๆดำๆ เป็นแบบกระนิดๆหน่อยๆแจนว่าเอาอยู่นะคะ แต่ว่าอย่างรอยของแจนอะควรจะใช้คอนซีลเลอร์เพิ่มนะคะอ่ะเดี๋ยวแจนมาทาทั้งหน้าแล้วเดี๋ยวเรามาดู finish look ทั้งหน้ากันดีกว่านะคะ
เดี๋ยวแจนจะลองทานะคะ ทาด้านนี้ดูนะคะ พอดีด้านเนี้ยแจนนะกะจะเยอะกว่าอีกด้านหนึ่ง
อย่าลืมทาคอนะคะ ด้านขวาแจนที่มีกระนะคะ ปกปิดอยู่ในระดับดีเลยนะคะ สิ่งที่แจนชอบอย่างหนึ่งก็คือใช้ง่ายเร็ว 2 ที่สำคัญเลยทุกคน มันติดเฉด มันติดสีเหลืองนะคะ ซึ่งเหมาะกับผิวคนเอเชียมากทุกคน อันนี้ไม่ได้อวยไม่ได้เวอร์นะคะทุกคน เราแจนรู้สึกว่าหน้ามันเนียนละเอียดขึ้นนะคะ ดูผ่องขึ้น ได้ลองไปใช้ในชีวิตจริงมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ว่ามันไม่หมองจริงไหม จริงทุกคนระหว่างวันไม่หมองแล้วคุมมันขนาด 100% ไหม มันก็ยังจะมีมันๆอยู่บ้าง แต่ก็ไม่ได้มันเยิ้มนะคะ ก็จะมีมันแบบเงาเงาผิวนิดหน่อยนะคะ แค่นั้นเอง ถ้าเต็ม 10 แจนให้ 9 แล้วแจนก็อยากให้ทุกคนไปลองซื้อใช้ แจนคิดว่าคุ้มราคากับที่เราเสียไปแน่นอนค่ะ แจนขอสรุปนะคะ เวลาที่ใช้จริงอ่ะแจนรู้สึกว่า ผิวมันเนียนมันละมุนขึ้นอ่ะทุกคน แล้ว2ข้อดีก็คือเวลาเรารีบๆอ่ะ tap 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 แป๊บเดียวเสร็จทุกคน และ3 สีผิวไม่หมองระหว่างวันจริงๆค่ะทุกคน ส่วนเรื่องความคุมมันมันก็จะยังมี มันอยู่นิดหน่อยแบบเงาเงาไม่ได้มันเยิ้มระหว่างวันขนาดนั้นนะคะแจนว่าอันเนี้ยเป็นตัวเลือกที่ดีเลยนะคะ ถ้าใครกำลังมองหาคูชั่นเด็ดๆสักตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้เลยทุกคนรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ก่อนไปวันนี้อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้แจนด้วยนะคะ ทุกคนแจนจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ทุกคนดูนะคะ ส่วนวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย